สวัสดีนะครับผมยินดีครับสู่ช่อง Pro_K Channel นะครับอยู่กับผมนะครับ Pro_K นะครับผมมือหนึ่งที่ วันนี้นะครับก็มาตามคำเรียกร้องของมวลมหาประชาชนทุกท่านนะครับผมทุกหมู่เราวันนี้อยากให้ผมนะครับมาทำคลิปไกด์ทางด้านอาชีพทางด้าน Force User นั่นเองนะครับซึ่งอาชีพนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับปาร์ตี้เนาะเพราะว่ามันมี skill นะครับที่เป็น skill เด็ดก็คือ skill Beyond Time นะครับแต่ว่าทีนี้นะครับผมก็จะมีทางด้านบิวการเล่นแล้วก็ rotation มาให้นะครับเผื่อใครที่อยากจะหาไกด์เล่นสำหรับ Force User นะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมาแนะนำทางด้านของสวมใส่ให้ด้วยนะครับผมแต่ของนะครับอันนี้ก็จะเป็นของตัวละครคนในกิลด์ผมนะครับของคุณกันนะครับก็ต้องขอบคุณที่เอามาให้รีวิวด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ตรงตามที่ ผมคาดหวังไว้นะครับว่าผมจะเล่นบิวนี้นะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าเหลืออีกปรับอีกหน่อยหนึ่งก็ใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อง skill ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill นะครับว่าที่ผมใช้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะเริ่มที่คลาสแรกก่อนนะครับก็จะมีทางด้าน Glacial Spike นะครับแนะนำให้อัพเต็มเพราะว่านะครับ skill นี้มันสามารถแชร์ได้นะครับด้วยอัตราการ freeze นะครับทุกๆการอัพเวลเนี่ยมันจะสูงขึ้นเนาะซึ่งตอนนี้นะครับที่ทำได้สุดๆจะมันอยู่ที่ 19% นะครับซึ่งความแรงนะครับให้ดูความแรงด้วย เป็น skill ที่ค่อนข้างจะแรงและไวนะครับเร็วด้วย7วินาทีนะครับแล้วก็โอกาสติดแช่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผม นะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างจะใช้งานดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสาย Force User หรือ Elemental Lord นะครับก็แนะนำให้ อัพเต็มนะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นทางด้าน skill อย่างตัว Poison Missile นะครับตัว Poison Missile นะครับหลายคนอาจจะมองว่า มันไม่แรงนะครับผมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็แอบแอบแรงอยู่นะครับแล้วก็ใช้เรื่องการตัด CC ทำนะครับทำตัวกระตุกได้ค่อนข้างจะดีนะครับโดยนะครับอัพเต็มนะครับ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็น skill หนึ่งนะครับที่สามารถรีดทางด้าน suffix คุณออกมาได้ดีนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะคือตัว suffix นะครับผมมันจะมีโอกาส1ฮิตเนี่ยนะครับจะมีโอกาส 20% นะครับที่จะมีโอกาสเจาะซึ่งนะครับหมายความว่าถ้า skill คุณยิ่งฮิตเยอะเท่าไหร่นะครับผมโอกาสที่มันจะออกตัว suffix เนี่ยมันก็เยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอาไว้ใช้ boost party เนี่ยคุณก็แค่วาง Poison Missile นะครับก็มีโอกาสติด suffix ได้แล้วนะครับผมถัดมานะครับ Shockwave เอาไว้1นะครับเอาไว้ป้องกันตัวนะครับเวลามีศัตรูมารุมนะครับก็สามารถผลักออกได้นะครับอย่างนี้นะ ถัดมาครับก็จะเป็นทางด้าน skill Blink นะครับอัพเต็มครับเพราะลด cooldown เนาะ Escape ครับอัพเต็มครับลด cooldown เช่นเดียวกันแล้วก็จะมี Hammer Strike นะครับที่ปกตินะครับถ้าเราโดดเนี่ยมันจะค่อยๆลงใช่ไหมแต่ถ้าสมมติคุณใช้ Hammer Strike กดที่ขวาครับมันจะลงแล้วมันจะอยู่กับที่มันจะไม่ล็อกไปไหนนะครับอันนี้เอาไว้ใช้ล็อกนะครับหรือว่าเอาไว้ใช้ตัด ตัวแอนิเมชันกลางอากาศได้นะครับและที่เหลือก็อัพปกติครับก็จะมีตัว Arrow Evolution นะครับอันนี้ก็อัพเพื่อลด cooldown แล้วก็อัพ Max HP นะครับ Max MP แล้วก็ฟื้นฟู MP นะครับเพราะเนื่องจากว่าสายเวทเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ mana ไม่พอใช้อยู่แล้วนะครับผม นะฮะแล้วก็อัพตัว Mana Flow ไว้ด้วยนะครับก็จะช่วยนะครับลด MP ที่ถูกใช้นะครับ 20% ก็ถือว่าเอาไว้ช่วย boost เรื่องค่า mana ให้เพื่อนได้นะครับ ถัดมานะครับผมสำหรับทางฝั่งของ Force User กันบ้างนะครับทางฝั่ง Force User ผมต้องบอกกันว่าบิวผมที่ผมเล่นนะครับผมจะเล่นเป็นบิวทางด้าน Hybrid นะครับผมก็คือยังไม่ได้ลงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเพราะว่าถ้าลงฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ skill เนี่ยมันจะไม่พอเล่นนะครับก็แนะนำให้เล่นทางด้าน Hybrid ไปก่อนนะครับโดยหลักๆนะครับก็จะมีทางด้าน Gravity Blast นะครับที่ส่วนใหญ่เอาไว้ใช้ตัด CC นะครับหรือเอาไว้ใช้ทำให้มอนกระตุกได้นะครับอันนี้ก็เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินหรือไม่มี skill ใช้นะครับก็แค่ปาแล้ววิธีการใช้ Gravity Blast นะครับให้ คุ้มค่าที่สุดนะครับผมอย่าปาไปอย่างนี้นะครับ เพราะกว่ามันจะแตกครับมันใช้เวลานานซึ่งนะครับหลักๆที่จะใช้ตัดระเบิดให้ปาลงพื้นครับกดลงพื้นอย่างนี้นะครับเนี่ย ซึ่งนะครับมันเอาไว้ใช้เล่น PVP หรือเอาไว้ใช้อะไรก็ได้นะครับในหลักการอย่างการตัดให้มันตมแล้วกดคลิกซ้ายทีหนึ่งนะครับ มันก็จะมีโอกาสเสได้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เอาไว้แค่1พอนะเป็นทางผ่านนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้าน skill อย่างทางด้าน ตัวเขาเรียกไงตัว bug ตัว edit นะฮะ ล้อเล่นนะครับผมก็จะเป็นทางด้าน skill Triple Ohm นะครับซึ่งเป็น skill ที่ผมมองว่าถ้าใช้ดีๆแรงที่สุดแล้วครับในสาย Force User แล้วก็อัพเต็มเลยนะครับที่เลเวล9ซึ่งสำหรับการใช้ Triple Ohm นะครับมันจะเป็นการวางลูกบอล3ลูกออกไปข้างหน้าครับ นี่อย่างนี้นะครับผม วิธีการใช้นะฮะซึ่งนะครับหลายคนอาจจะมองว่า Triple O มันใช้ยากจัง นะฮะใช่ครับมันใช้ยากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวิธีการใช้เนี่ยหลักๆนะครับให้คุณกะระยะ flow ดีๆนะครับในการวางลูกบอลเพราะมันจะไม่โดนครบ3ลูกนะครับถ้าสมมติคุณวางไม่ดีเพราะนั้นเนี่ยทางที่ดีนะครับถ้าเจอมอนตัวใหญ่นะครับอย่างพวก Manticore หรือ Apocalypse นะครับให้วางหน้าบอสไปเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะได้โดนนะครับมันจะโดนเกือบหมดนะครับ3ลูกเนาะ หรือจริงๆนะครับให้มีระยะนิดนึงก็ได้นะครับหรือจะวางเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับวางเป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งวิธีเราใช้ cursor หันเมาส์ครับอย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะออกมาเป็นสามเหลี่ยมนะครับก็คือการสะบัดเมาส์นะครับก็จะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ได้มันก็จะทำให้มีโอกาสโดน damage ค่อนข้างจะเยอะกว่านี้นะครับนี่ อันนี้ก็อยู่ที่ บิวนะครับว่าอยู่ที่ rotation play นะครับว่าตอนนั้นเนี่ยคุณจะเล่นในลักษณะของ Triple O เป็นไงเพราะเราสามารถในนี้ได้นะครับเราสามารถออกแบบได้ว่าเราจะวางหรือเราอยากจะวางอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยหมุนจอซึ่งจริงๆนะครับมันมีวิธีเทคนิคอยู่นะ วิธีวางนะครับก็คือให้วางหมุนจอหนึ่งทีอย่างนี้แล้วก็วางหันจอกลับนะครับมันจะทำให้ ระยะมันแคบลงนะครับซึ่งผมไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่านะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมจำไม่ได้แล้ว เนี่ยนะครับวางให้วางหันจอนะครับมันจะทำให้ระยะมันแคบลงนิดหน่อยนะครับอย่างเงี้ย นะฮะเนี่ยก็จะโดนครบ3ลูกถ้าเป็นตัวใหญ่หรือจริงๆถ้าใครขี้เกียจนะฮะคุณก็สามารถวางแบบนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ย แต่เห็นไหมว่ามันจะโดนแค่2ลูกนะครับมันจะทำให้มันโดน damage ไม่เต็มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้วางระยะดีๆนะครับระยะที่จะโดนเนี่ยก็ ประมาณ1 blink ครับ ประมาณ1 blink เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโดนบ่อยแหละนะครับหรือว่าจริงๆหลายคนนะครับถ้าสมมติโดนบอสตามหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะวางเผื่อเอาไว้อนาคตนะครับก็คืออย่างเซตวางเงี้ย แล้วให้มันหันหน้ามาเงี้ยนะครับเพื่อให้มันโดนเพิ่มซ้ำอย่างนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับก็ลองไปฝึกๆดูนะครับสำหรับ Triple O นะครับมันวางได้หลายแนวหลายแบบนะครับหลายระยะด้วยนะฮะอันนี้ก็ลองไปฝึกดูนะครับ ถัดมาครับผมก็จะเป็นทางด้าน skill ตัวของ Black Hole นะครับ Black Hole ก็จะเป็น skill เอาไว้รวบมอนนั่นเองนะครับผมก็จะไว้สำหรับดูดมอนได้นะครับซึ่ง damage มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมก็เลยอัพไปแค่1พอนะฮะแล้วก็อีกหนึ่ง skill นะครับสำหรับฝั่งมืดที่ผมอัพมาก็คือจะเป็นทางด้าน skill Summon Comet นะครับก็จะเรียกอุกกาบาตลงมาครับซึ่งอุกกาบาตไม่มีอะไรครับก็ใช้ได้เลยครับผม แค่นี้ครับ โอเคเดี๋ยวอธิบายต่อนะฮะอีกหนึ่ง skill หนึ่งนะครับที่ทำให้ Force User นะครับมี mobility ที่ดีนะครับก็คือ skill Warp หรือ Teleport นั่นเองนะครับคือตัวของ mage ตัวนี้นะครับมันสามารถ teleport ไปข้างหน้าได้แบบนี้นะครับซึ่งมันทำให้ระยะนะครับมันค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ซึ่งคุณนะครับถ้าคุณมี Beyond Time นะครับคุณสามารถ teleport ได้แทบจะแบบรัวๆหรือ blink รัวๆยังได้เลยนะครับเนี่ย blink รัวๆ teleport รัวๆนะครับนี่ทำได้หมดนะครับ สนุกผมแหละใช่ไหม นะฮะถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้าน Gravity Sphere นะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ shift และคลิกซ้ายออกไปนะครับผมก็จะทำให้เกิด damage อยู่ที่ประมาณ4ฮิตนะครับซึ่งจริงๆนะครับตัวเนี้ยมันเอาไว้ใช้ทำให้มอนเซได้มันเอาไว้ใช้มอนเซแล้วให้มันล้มนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็กด shift ออกมาได้นะครับหรือจริงๆนะครับถ้าใครที่จะไม่ลากที่โดดครบ3นะครับคุณก็ใช้1 2แล้วคุณก็กด shift คลิกซ้ายครับตัดออกมาได้เลย อย่างนี้ก็จะเป็นการตัดแอนิเมชันที่เร็วกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าคุณจะสามารถได้ระยะที่ยืดออกไปหน่อยด้วยได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม คุณสามารถถอยออกมาได้อยู่ที่ประมาณ5 blink นะครับระยะประมาณ3 blink อ่ะ3 blink 2 blink ประมาณ2 blink อ่ะ นะครับเห็นไหม นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick ที่ค่อนข้างจะดีนะครับก็ไว้ใช้ตัดได้เนาะและอีกหนึ่ง skill ครับก็เป็น time stop นะครับก็ไว้หยุดเวลาอันนี้ไม่มีอะไรครับ หยุดเวลาก็หยุดเวลามอนนะครับหยุดเวลาบอสไม่ได้เนาะ หรือได้กับ mini boss บางตัวนะครับถัดมาครับฝั่งเลเซอร์ครับ Linear Ray up 1ครับเอาไว้ใช้ยิงเล่นๆขำๆเมื่อไม่มีอะไรทำนะฮะ ถัดมาครับก็เป็น Force Shield นะครับ Force Shield เนี่ยเราต้องโดนตีนะครับพอโดนตีเนี่ยมันมีโอกาสติด Force Shield นะครับก็จะลด damage ที่ได้รับลงแล้วก็เพิ่ม Magic Attack นะครับระยะเวลาก็จะอยู่ประมาณ 20 วินะครับแต่ผมไม่รู้โอกาสติดเท่าไหร่จำไม่ได้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาข้างล่างให้ด้วยนะครับผม ถัดมาครับอีกหนึ่ง skill นะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วเอาไว้ใช้เคลียร์ม็อบได้ดีนะครับก็คือทางด้าน Nine Tail Laser นะครับ แต่ทางด้าน Nine Tail Laser เอาผิด skill Nine Tail Laser นะครับมันจะเป็นการยิงเลเซอร์ออกไปนะครับเป็นวงกว้างนะครับแล้วก็ย้อนออกมาเหมือนรัศมีโค้งเหมือนพาราโบลานั่นเองนะครับคุณดูดีๆนะครับปุ๊บมันจะโค้งเห็นไหม ซึ่งนะครับมันจะโค้งออกไปซึ่งเวลามันโค้งเนี่ยนะครับมันจะโค้งแล้วมันก็จะเลี้ยวออกไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ Nine Tail Laser นะครับมันจะมีวิธีการใช้อยู่2แบบนะครับก็คือว่า ใช้ให้เรายืน กลางๆให้เรายืนตรงระยะมอนนะครับที่มอนอยู่ ซึ่งมันก็จะโดดครบฮิตครับก็คือระยะก็อยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผมนับก่อนแป๊บนึง ประมาณ2 blink นะครับอ่ะ เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ1เดี๋ยวลองดูอ่ะนับให้2ประมาณ2 blink เนี่ยนะครับแต่ว่า2 blink เนี่ยมันจะไกลประมาณ blink ครึ่งอะประมาณ blink ครึ่งอะประมาณนี้นะครับ แต่หลักเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็จะต้องใช้เรื่องประสบการณ์ในการยืนระยะนิดนึง แต่หลักๆที่จะโดนครบทุกฮิตนะครับมันจะโดนที่18ฮิตนะครับผมก็จะอยู่ที่ ประมาณ blink ครึ่งตรงนี้นะครับอ่ะเพราะนั้นวิธีการใช้นะครับมันจะมีเนี่ยอันนี้คือวิธีแรกส่วนวิธีที่2ครับก็คืออัดไปเลยครับตรงๆ ก็จะอยู่ที่18ฮิตเท่ากันนะครับอ่ะ ซึ่งถ้าสมมุติเนี่ย skill เนี้ยถ้าคุณมองว่าคุณวางระยะไม่เก่งนะครับเนี่ยผมจะให้ดูว่ามันจะเหลือกี่ฮิตนะครับ เนี่ยเหลือแค่14ฮิตบ้างนะครับผมหรืออาจจะบางทีนะครับ คุณอาจจะเหลือแค่แบบอ่ะอย่างเงี้ยผมยืนยิงปกติอ่ะ ก็ประมาณ15เงี้ยนะครับมันจะหายไป3ฮิตซึ่ง3ฮิตก็ damage ก็เป็นพันนะครับเพราะนั้นเนี่ยให้กะจังหวะใช้ดีๆนะครับแล้วดูมุมที่ใช้ดีๆนะครับเพราะถ้าใช้ถูกเนี่ยมันจะโดนครบ18ฮิตทันทีนะครับอ่ะถัดมานะครับก็จะเป็นนัน Force Mirror นะครับอันนี้ก็เป็น skill ที่เป็น debuff ของเรานะครับผมอ่ะก็ cooldown อยู่21เนาะแล้วก็ตัว debuff นะครับอยู่ที่12วิซึ่งมันจะเพิ่ม magic damage นะครับ 20% ก็คือง่ายๆมันจะเจาะเวทนั่นแหละครับ อันนี้มันจะเจาะเวททำให้เราเวทแรงขึ้น เนี่ยนะครับผม อ่ะ ก็น่าใช้นะอัพเต็มไปครับเพราะมันจะเพิ่มให้ 20% เลยนะที่เลเวล2นะครับไอหนึ่ง skill นะครับก็คือจะเป็น skill ทางด้าน Spectrum Shower นะครับ Spectrum Shower นะครับผมก็จะเป็น skill ที่แรงที่สุดของฝั่งเลเซอร์นะครับ ตีทั้งหมด4ฮิตนะครับผมแต่ว่าฮิตที่1เนี่ยมันจะไม่ค่อยแรงเพราะมันปักเลเซอร์ลงไปนะครับ มันจะแรงอยู่ที่3ฮิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการใช้ Spectrum Shower นะครับอย่าใช้ชิดบอสนะครับให้ใช้ออกมาห่างประมาณ1 blink ครึ่งเหมือนกัน นะเพราะถ้าใช้ชิดบอสนะครับมันจะโอกาสไม่โดนสูง นะครับเพราะว่าบอสมันไม่ได้กระตุกแบบนี้นะครับผม นี่ ให้มีระยะนิดหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ข้อเสียนะครับข้อเสียของตัว Spectrum Shower นะครับเมื่อเราใช้ครับขาตายทันทีครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยให้หาจังหวะใช้ดีๆนะครับสำหรับการใช้ Spectrum Shower นะเพราะการใช้ skill เนี่ยมันมีผลเสียอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าเกิดคุณเจอบอสที่ใช้ท่าที่ทำให้คุณเนี่ยถึงกับ one turn kill นะครับผมตายทันทีนะฮะ ก็กะจังหวะดีๆนะครับแต่ว่าเป็น skill ที่แรงเนาะไอหนึ่ง skill นะครับ skill หากินของเรานะครับแล้วก็ปาร์ตี้ของเหล่ามวลมหาประชาชนที่ชอบมากๆก็คือทางด้าน skill Beyond Time นะครับก็ มันจะช่วยลด cooldown ลง 80% นะครับหมายความว่านะครับ cooldown skill ของคุณเนี่ยจะรีขึ้น 80 เร็วขึ้น 80% เนาะซึ่งมันทำให้ตัว skill เนี่ยใช้ได้อย่างต่อเนื่องได้มากขึ้นนะครับผมระยะเวลาก็อยู่ 9 วิเนาะมันยังเป็นช้าอยู่แผ่นนี้นะครับแต่ 850 อยู่ที่ 12 วินั่นเองนะฮะอ่ะ อันนี้ก็เป็น skill อีกหนึ่ง skill นะครับที่เป็นทำให้เราเนี่ยสามารถรีด DPS ได้ดีมากนะครับเพราะว่า เราสามารถไอ้นี่ได้รัวนะครับ เนี่ยเราสามารถ เนี่ยหรือคุณจะใช้เป็น full triple โอบนี้ก็ได้ครับเนี่ยมันจะได้ triple โอบที่3รอบครับนี่ ถ้าสมมติคุณไม่อยากใช้ skill อะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับหลักการเล่นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะ spam Triple Orb ไปนั่นแหละนะครับ มันจะทำ damage ได้ดีที่สุดแหละนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้ Scatter Spike ครับและ Triple Orb แล้วก็ Nine Tails Laser แต่ว่าเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะได้อยู่ที่3รอบพอดีเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็ Nine Tails Laser อันนี้คือ combo นะครับวิธีการทำ damage ที่ดีที่สุดแหละนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับสำหรับตัว Summon Comet หรือการใช้ Spectrum Shower ในช่วง Beyond Time เนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะสอนวิธี combo นะครับอ่ะสุดท้ายครับก็เป็น ulti นะครับก็คือตัวของ Eraser นั่นเองนะครับก็เป็น ulti ที่เป็นยิงเลเซอร์ไปข้างหน้าครับ อ่ะผมจะพูดถึงข้อเสียของ skill ulti ของทั้ง2สายเลยก็คือตัว Meteor Storm กับตัว Eraser นะครับ2 skill นี้นะครับมันจะยืนขาตายและมันจะไม่สามารถขยับได้นะครับผมเพราะนั้นเนี่ยถ้าสมมติศัตรูนะครับเกิดออกนอกระยะทันทีครับ ulti ว่าวทันทีครับผม เพราะฉะนั้นต้องหาจังหวะใช้กันดีๆนะครับแต่ถามว่าแรงไหมแรงนะครับผมอ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอธิบาย skill นะส่วนถัดมาครับก็จะมาสอน combo นะครับวิธีการเล่น Force User กันนะครับผมหลักๆ comp ที่ผมเล่นเนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่นตายตัวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคุณจะต้องรู้จังหวะวิธีการ burst นะครับก็คือการ set up skill ต่างๆนะครับการ set up เจาะหรือ set up damage นะครับให้มันแรงขึ้นนะครับซึ่ง บางคนอาจจะไม่ชอบวางกระจกนะครับแต่ผมบอกเลยว่ากระจกเนี่ยคือของที่ดีที่สุดแล้วครับผมในการ boost damage ขึ้นมานะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับระหว่างไม่มีกระจกนะกับมีกระจกนะฮะ เดี๋ยวรอกระจกหมดก่อน เดี๋ยวรอกระจกหมดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ reset ให้ดูนะครับอ่ะอันนี้คือ Triple Orb ธรรมดานะครับ อาจจะอยู่ที่3จุด อาจจะอยู่ที่เนี่ยนะครับ 3.43 หมื่นนะอ่ะเดี๋ยวจดไว้ด้วยนะครับอ่ะ ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านอาการใช้ Force Mirror นะครับ แต่เนี้ยมันติด suffix นะฮะมันติด suffix อ่ะเดี๋ยวผมเอาใหม่เลยเพราะว่ามันติด suffix อยู่ อ่ะโอเคอันนี้แบบปกตินะครับ อ่ะอยู่ที่ประมาณ 4.3 นะครับผมอ่ะ แต่ถ้าสมมติคุณใช้ตัว Force Mirror นะครับ เห็นไหมอ้าวมันโดนไม่ครบนี่หว่า อ่ะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเอางี้นะ เอา skill อื่นเอา skill อื่น อ่ะเดี๋ยวรอหายก่อนอ่ะ Summon Comet ก็ได้อ่ะเนี่ย Summon Comet 12,000อ่ะไม่ขี้เนี่ยมัน test ยากนิดนึงนะฮะ อ่ะ 19,000อ่ะ อ่ะไม่ขี้ ไม่ขี้อีก อ้าวแป๊บหนึ่งทุกคน อ่ะ เห็นไหมมันแรงขึ้นนะครับมันเห็นแรงขึ้นเห็นได้ชัดเลยเมื่อกี้ 19,000 นี้ขึ้นมา 28,000 เนาะแต่วันนี้ติด suffix ด้วย เคสยากจริงๆ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับรู้แค่ว่าแรงขึ้นก็พอนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการเล่น combo เนี่ย Glacial Spike เนี่ยถ้าสังเกตว่าผมจะกดตลอดนะครับต่อให้ว่า มีอะไรก็กดไปนะครับอ่ะแล้วก็เนี่ยนะครับ combo ก็แล้วก็ Nine Tails Razor ครับซึ่ง combo มันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะครับผม เนี่ย combo มันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ทีเนี้ยผมจะมีเทคนิคให้เทคนิคหนึ่งนะครับที่เอาไปใช้ได้นะแล้วก็ใช้จริงนะครับก็คือว่า ก่อนที่คุณจะ Beyond Time ทุกครั้งนะครับให้คุณใช้ skill ใหญ่ออกไปให้หมดนะครับอย่างเงี้ยสมมุติว่าอ่ะ ผมใช้ก่อนจะใช้อ่ะผมใช้ Triple Orb ก่อน อ่ะแล้วก็ Summon Comet ครับ อ่ะ Spectrum Shower อ่ะ skill ใหญ่ให้หมด เนี่ยนะครับพอคุณปล่อย skill ใหญ่เสร็จหมดนะครับผม ให้คุณ Beyond Time ได้เลยครับอ่ะเนี่ยนะครับแล้วก็วนสำหรับผมนะครับผมวน Triple Orb เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมวน Triple Orb ได้3รอบนะครับแล้วก็ตัว skill ใหญ่จะกลับมาใช้ได้อีกครั้งนะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับว่าการใช้ Beyond Time 1ทีเนี่ย ulti คุณเหลือทีเดียว60วิเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นหมายความอะไรครับหมายความว่าเนี่ยเดี๋ยวพอคุณรีอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวพอคุณใช้ ulti อะไรเสร็จ Beyond Time ก็มาอีกประมาณ30วิก็มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยอันนี้คือวิธีการรีด DPS ของตัว Force User นั่นเองนะครับผมก็จำไปใช้กันนะส่วนเรื่องของนะครับเรื่องของก็แนะนำให้ทำเซตนะครับถ้าใครที่อยากไป full Force User จริงๆไม่กะรีไปไหนแล้วนะครับคุณรัก Force User มากๆครับ ไปทำเซต Manticore ครับผม แล้วไปดันค่าคีให้ตันนะครับดันค่าคีก็ดันจากแหวนฟาทอลก็ได้ครับเนี่ยดันจากแหวนฟาทอลแล้วก็ หูวินนะครับหรือว่าจะเป็นออฟที่เป็นทางด้าน ออฟพอตนะครับเดี๋ยวผมมาไปดูออฟพอตเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งแนะนำนะครับว่าให้ดันค่าคีให้มันตันก่อนซึ่งถ้าใครคิดว่าคุณจะไม่โซโล่นะคุณจะลงเป็นตี้ที่มีนักธนูนะครับหรือว่าตี้ที่มือเป็นหลักเนี่ยก็ทำค่าคีแค่ประมาณสัก 75% ก็พอแล้วครับ แต่ถ้าสมมติคุณจะเอาแบบโซโล่เลยไม่หวังพึ่งใครนะครับคุณก็ต้องทำ 90% นะครับเพื่อให้มันคลิทุกดอกนะครับซึ่งนะครับวิธีการหาค่าคลินะครับผมก็จะมีอยู่ที่ อาวุธนะครับอาวุธเนี่ยนะฮะมันจะมีตัวที่ชื่อว่าเนี่ยตัวที่เป็นเขาเรียกว่า off pot นะครับก็คือว่ามันจะมีนะครับที่ติดค่า MATK นะครับแล้วก็ติดค่า critical ตัวเนี้ยนะครับซึ่งค่า critical ตัวเนี้ยมันจะไปบวกที่ไม่ได้บวก 17% ตรงๆนะครับมันจะไปบวกกับค่า cri ที่เรามีอยู่นะครับบวกไปอีก 17% นะก็มันก็จะ boost พวกเรื่องค่า A จง AGI ด้วยนะครับอันนี้ก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับเอาให้ได้ 90% แหละแต่ส่วนเซตนะครับก็เซตใส่ให้เป็นเซต Manticore นะฮะเซต Manticore ตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับเพราะว่ามันจะบวกธาตุมืดให้ด้วย 2%นะครับส่วนนะครับถ้าใครที่คิดว่าเอ้ยผมแข็งแกร่งแล้วว่ะผมแบบว่า ผมสามารถทำค่า cri โดยที่ผมไม่ต้องใส่ประดับ Wind หรือประดับ Fatal นะครับผมก็แนะนำเป็นหนึ่งประดับครับก็คือจะเป็นทางด้านประดับตัวที่เป็นประดับชื่อว่า Twilight นะครับ ตัวประดับ Twilight นะครับผมมันจะ บวกธาตุมืดนะครับโดยหลักๆเนี่ยแชทคือ มันจะบวกธาตุ Dark Attack นะครับถ้ารวมกันทั้งหมดเลยนะครับแค่เปล่าๆเลยนะมันจะอยู่ที่ประมาณ 16% นะครับซึ่งถ้าสมมติคุณดัน pot 2 ชิ้นแล้วคุณสามารถทำค่ามืดได้อีกนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ตัว damage เนี่ยคุณยิ่ง boost เข้าไปอีกนะครับ ส่วนสำหรับ suffix นะครับผมก็แนะนำว่าถ้าสมมติคุณจะเล่นมืดล้วนนะครับผมแนะนำว่าให้ทำเป็นทางด้าน ออฟมืดไปก็ได้ครับอย่างสมมุติอันนี้เป็นออฟ Dark อยู่ไหนมันชื่อ Office Blocker อ่ะนะครับมันจะช่วยทำให้ธาตุมืดนะครับคุณแรงขึ้นนะครับอ่ะถ้าสมมติคุณ summon Comet เนี่ยมันมีโอกาส summon Comet เป็นแสนนะครับเพราะว่ามันจะบวกธาตุมืดให้อยู่ที่ 44.3% เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่จะเล่น full มืดนะครับก็เอาอันนี้ไปก็ได้แต่ถ้าใครที่จะเล่นแบบเอ้ยผมอยากเล่นแสงด้วยก็แนะนำให้อัพคาเป็น magic มานะครับส่วน staff นะครับผมมีให้เลือก2อันนะครับว่าคุณจะเลือกเอาเป็นทางด้านเต็นท์นะครับซึ่งเต็นท์เนี่ยมันจะเจาะเวทมนต์อย่างเดียว 25% ครับส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็น Wind นะครับ ตัวขอไปครับตัว Intellect นะครับ Intellect เนี่ยมันจะเจาะแบบ half half นะครับก็คือมันจะเจาะ damage อยู่ที่10ประมาณ 11.5 นะครับแล้วก็ลด กันลดตัวธาตุลงนะครับอยู่ที่ 11.6 นะซึ่งมันดีมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้เจาะธาตุนะครับอ่ะก็ใช้อันนี้ได้นะครับ ส่วนค่า cri อื่นๆนะครับก็สามารถหาได้จากตัว seal ที่ติดค่า critical แบบอันนี้นะครับผมมันก็จะมีค่า critical เป็นแถวที่3นะครับอันนี้ก็สามารถ boost cri ได้หรือว่าชุดนะครับสำหรับชุด suffix นะครับถ้าสมมติคุณทำค่า cri ตันโดยที่ว่าคุณไม่ต้องไปยุ่งกับ โดยที่คุณไม่ต้องไปยุ่งกับแบบตัวค่า AGI แล้วนะครับให้คุณ off เป็น Intellect ให้หมดนะครับแล้วมือ craft เป็น Iron Wall ก็ได้หรือ craft เป็นเต็นท์ก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าคุณอยากจะเลือกโดนตีกายภาพ หรือคุณอยากจะโดนตีเวทนะครับ แรงแต่ว่าทีนี้นะครับด้วยหลักๆของสาย mage นะ มันจะมี MDef ที่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ craft เป็น Iron Wall ก็ได้ครับ ส่วน seal นะครับส่วน seal ที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะมีอยู่3 skill นะครับอ่ะ ก็จะมีเป็นทางด้าน Beyond Time นะครับที่ลด cooldown นะฮะ Beyond Time ลด cooldown แล้วก็Summon Comet นะครับเพิ่ม damage นะครับแล้วก็ Force Mirror นะครับคุณจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับอันนี้เอาไปลด cooldown กระจกลงนะครับก็จะทำให้เราได้กระจกได้เร็วขึ้นนะแต่อีกหนึ่งเพจในอีก2เพจที่ผมแนะนำนะครับผมถ้าสมมติไม่ใช้อันนี้นะครับก็จะมีตัวที่เป็นทางด้าน ก็คือตัว Spectrum Shower นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ถนัดหรือใครที่ไม่อยากใช้ก็ไปใช้ Small Comet ได้นะครับ และอีกหนึ่งสกิลก็คือตัวสกิล Nine Tail Laser นะครับ Nine Tail Laser ผมก็แนะนำว่าให้หาเป็นลด cooldown มาก็ได้นะครับผมอ่ะ หรือจะเอาเป็น damage ก็ได้ damage มันก็จะแรงหน่อยนะครับ แต่ว่าราคาเพจก็ค่อนข้างที่จะเวอร์วังอลังการมากนะครับอ่ะก็ลองไปหากันใช้ดู แล้วก็อีกสกิลนึงก็คือจะเป็นสกิลทางด้าน Triple Orb นะครับ ตัว Triple Orb เนี่ยก็แนะนำว่าให้หาซื้อมานะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสกิลหากินหลักของเราก็จะทำให้ damage ของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้าน Guide for User นะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้กำลังใจนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์TipMe ข้างล่างเพื่อ donate ให้กับ Pro_K โดยตรงได้เลยนะครับหรือว่าใครนะครับอยากจะส่งบัตรเชอรี่เครดิตนะครับเพื่อสนับสนุนกาชาปองนะครับก็สามารถส่งมาได้หลังเพจได้เลยครับเอาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว